นี่วันนี้มาเดินเที่ยวที่นี่เป็นไงบ้าง
โหของเยอะชอบชอบ
เออเดี๋ยว
อะไร
ไหนดูซิได้อะไรมาบ้างวันนี้
อยากรู้ เยอะนะ
อะไรอ่ะ
นี่เสื้อของพ่อ
โอ้โหสี อะไรอีก
กระเป๋าของแม่
อ่ะ
นี่รองเท้าของพี่กุ้งนี่สำคัญสุดอันนี้ และนี่ของแฟนเพลงเอาไปเลยทั้งใจ
โอ้ยน่ารักที่สุด
ใช
นี่ลืมรองเท้าไม่ว่าเลยนะแต่ห้ามลืมของแฟนเพลงเด็ดขาดรู้ป่ะ
่ เหรอ
เดี๋ยว
อะไร
แล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายซื้อเยอะแยะขนาดนี้
เอาไม่รู้เหรอเนี่ยนี่ไงรูซารูซา
โอ้ยนี่มันบัตรพี่นี่
อ้าว ก็น้องซื้อพี่จ่ายก็ถูกแล้วผิดตรงไหน
น้ำตาจะไหล แหมเดี๋ยวนี้นี่เงินสดนี่ไม่เคยพกนะตั้งแต่ทำบัตรเสริมให้นี่โอ้ยรูดซะรูดซะตลอด
โอ้ก็ไม่สะดวกนี่เวลาไม่สบายนะไม่มีเงินสดนะก็รูดซารูดซาไปก่อนได้เลยและบัตรเครดิตธนชาติไรนั้นนะยังมีสิทธิพิเศษนะได้เครดิตเงินคืนเมื่อเติมน้ำมันสูงสุดถึง 3.5% เลยนะ
คือเงินด้วยเหรอ
ใช่ นี่แหละเลยรูดซะ
จ้า ใช้ก็ระวังด้วยแล้วกันนะ ส่วนพี่เนี่ยขี้เกียจถ้าไม่ใช้บัตร ATM นะพี่ก็จะใช้บัตรเดบิตแทนจะไปกดเงินที่ไหนก็ได้เพราะว่าธนาคารธนชาตินี่มีตู้ให้บริการกว่า 2,000 ตู้ทั่วประเทศเชียวนะ หรือถ้าเป็นบัตรเดบิตเนี่ยนะจะกดหรือจะรูดซะรูดซะก็ทำได้โดยตัดบัญชีเงินฝากของเรา ง่ายๆสะดวกปลอดภัยแถมยังคุ้มด้วยนะ เพราะเราจะได้รับเงินคืนถึง 0.75% ของยอดที่รูดเลยล่ะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
เอ้า
ใช่ไหมอ่ะ
พี่เฮ้ยโลกกลมจังเลย
เอาใช่เหรอ
อย่าเพิ่งไปสิ
สวัสดีครับพี่เอก
อ้าวสวัสดีน้องกุ้งน้องวิ
พี่เอกมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
พี่มาทำประกันภัยธนชาติ แล้วก็ซื้อพรบครับกุ้ง รถคันเก่าของพี่ก็ทำประกันภัยธนชาตินี่แหละปุ๊บพอชนปุ๊บนะ โทรปั๊บเจ้าหน้าที่แป๊บเดียวมันแค่อึดใจเขาก็มาถึงเลยอะแล้วบริการก็ดีสุดยอดพี่เนี่ยชอบชอบมากเลยสุภาพ <laughs> เนี่ยตอนนี้พี่เพิ่งออกรถคันใหม่มาอีกคันหนึ่งนะ
เอาใหม่แล้วเหรอครับ
ก็ใช้บริการสินเชื่อรถยนต์ใหม่ของธนาคารธนชาตินี่แหละ โอ้โห อนุมัติไว ดอกเบี้ยก็ถูกด้วยกุ้ง
จริงครับพี่รถผมนี่ก็ผ่อนกับธนาคารธนชาตินะครับและพนักงานนี่ให้บริการดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะอย่าว่าแต่ผ่อนรถเลยค่ะขนาดซื้อบ้านใหม่นี่ยังมากู้เงินกับธนาคารธนชาติเลยค่ะ
สุดยอดเลยวิ
แหมก็ธนาคารธนชาติเนี่ยเขากู้ง่าย กู้ได้ 100% เลยนะครับแถมยังผ่อนได้นานถึง30 ปีเลยนะครับ
สินเชื่อบ้านธนาคารธนชาติเนี่ยของเขาดีจริงๆกุ้ง
ครับ
ถ้าเรามีบ้านอยู่แล้วนะต้องการจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะธนชาติเขาก็ทำได้
เพื่อนหนูอะก็เป็นลูกค้าธนาคารธนชาติเหมือนกันค่ะพี่เอกเขาอะต้องการเงินมาเปิดร้านเสริมสวยก็เลยเอารถอะมาแลกเงินรถก็ยังมีขับแถมได้รับเงินสดมาเปิดร้านสานฝันให้ตัวเองอีกนะคะผ่อนก็ไม่แพงด้วยเริ่มต้นแค่59 บาทต่อวันเองค่ะ
ถ้าน้องวิมีเพื่อนหรือใครก็ได้ที่ต้องการเงินสดแต่ไม่มีรถนะพี่เอกก็มีสินเชื่อบุคคลธนชาติแฟลต จะเลือกเป็นบัตรกดเงินสดหรือจะรับเงินก้อนก็ได้ อนุมัติไวดอกเบี้ยก็ตามแถมยังไม่ต้องมีคนค้ำประกันอีกด้วย
โหจริงเหรอคะพี่เอกพี่นี่แฟนตัวจริงของธนาคารธนชาติเลยนะคะ
<laughs> บอกได้เลยนี่แหละพี่เนี่ยเป็นลูกค้าตัวยงของธนาคารธนชาติธนาคารธนชาตินี่ครบทุกวงจรจริงๆนะจะฝากจะถอนจะกู้บ้านกู้รถทำประกันลงทุนเล่นหุ้นกองทุนรวมหรือแม้กระทั่งจ่ายบิลน้ำไฟที่เดียวจบเลยน้องวิ <laughs> อ้าวนั่นเอกสารอะไรเยอะแยะเลยน้องวิ
อ๋อบิลค่าใช้จ่ายต่างๆอะค่ะไหนๆแวะมาแล้วก็เลยจะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เพราะว่าสะดวกมากๆเลยค่ะเพราะว่าธนาคารธนชาติเนี่ยมีถึง620สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ใช่
นี่แต่ถ้าจะให้สะดวกกว่านั้นนะพี่แนะนำเลยนะวิ ให้ทำเรื่องจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ย ตัดบัญชีอัตโนมัติผ่านธนาคารธนชาติไปเลย
อืม ได้ด้วยเหรอ
อืม
<laughs> ใช่พี่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นลูกค้าของธนาคารธนชาติตัวยงขอย้ำตัวยงเพราะที่นี่เขามีทุกอย่างน้องกุ้ง
ผมก็เหมือนกันผมก็เป็นแฟนตัวยงของธนาคารธนชาติเลยครับ
มีใครยอมใครบ้างเนี่ย
อุ้ย
อะไรครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย
จะมืดแล้วครับ
ไป พี่ต้องไปเตรียมตัวจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วกุ้ง
อ้าว
เดี๋ยวแฟนเพลงเขาจะรอ
อ้าว
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ฮะ นั่งรอเผื่อนอยู่เลยใช่ไหม <laughs> มาเด็กวันเย็นเหนื่อยเลย <laughs> เดี๋ยวรอเผื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ <laughs> ไปก่อนกุ้งนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับพี่เอกสวัสดีครับ